งัวยังบ่ทันได้ออกจากคอกจากลักอยู่ท่านผู้ชม ตอนนี้ 9 โมง 19 นาที อันนี้งัวเจ๊แหล่พี่น้อง ช่วงดำนาก็สิบ่มีเวลาเลี้ยง ส่วนใหญ่ก็ผูกไว้ อันนี้ยังบ่ทันออกจากคอก สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่พากันดำไฮ่ดำนาคือเก่าเนาะ ดำนาเจ๊แหล่ มื้อนี้ก็ดำตากล้าเพิ่น หลังจากที่หลกกล้าออกแล้ว ก็สิแล้วมื้อนี้แหละพี่น้อง ดำนาวันสุดท้าย บรรยากาศดีดีพี่น้อง มื้อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะ ตื่นเช้ามาก็ลมเย็นๆ ลมคล้ายๆ คือยามเกี่ยวข้าวนี่แหละ ลมเย็นๆ หนาวๆ มืดฟ้ามืดฝน บรรยากาศดีคัก ก็เห็นมีปีนี้แหละที่ดำนาบ่ได้ตากแดด นี่ ตะกร้าเพิ่นก็เหลืออยู่สองไฮ่ยังบ่ทันหลก เขาเจ้าสิมาหลกเอาอยู่ มื้อวานนี่ก็ดีแต่หลายคนซอยกัน สั่นบ่แล้ว เหมาจนว่า 6 โมงกว่า ผู้ไถก็ไถ ผู้ดำก็ดำ เหมา เหมาซิมอน แต่ละมื้อก็ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พุ้นพี่น้อง ฟ้าวอยากให้มันแล้ว ถ้าแล้วดำนาก็สบาย ก็สินอนตื่นสายแหน่ หลังจากที่เจ็บหลังปวดแอว มาหลายอาทิตย์เนาะ เพราะว่าดำนาต่อเนื่อง บ่มีเวลาพักผ่อนเลย มันบ่แล้ว เอา มื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างติยายลี เขาแล้วเหรอบ่
ยังแล้ว เขาขวดมาตั้งแต่มื้อนี้
แต่แถวบ้านก็ยังบ่ทันแล้วหลายเด้พี่น้อง ผู้บ่ทันเคิ่งก็มี ยายลีก็ไปรับจ้างสองมื้อ พอได้เงินใช้พี่น้อง บ้านเฮาก็จักสิไปหาหยังนอกจากรับจ้างดำนาหลกกล้า
หลกกล้าให้แม่ทำ
อันนี้ อยู่กลางทุ่งนะไฮ่หนึ่งดำแล้ว แล้วขึ้นมาดำตะกร้า นี่ ตะกร้าก็เหลือแค่นี้แหละ ตาบ่ใหญ่ ตาน้อยๆ สาววันน่ะไปหาเห็ด จักได้บ่ได้มาหรือยัง ไปหาเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกออกเนาะ หลังจากที่เห็ดละโงกเบิด บ่าวหมีก็รอลูกน้องแล้วอยู่ สิได้พาเลาะป่าหาเห็ด ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้พาไปหาเห็ดอยู่ พาพรชัยไปหาเห็ดเทื่อหนึ่งเนาะ บ่ว่างบ่แล้ว จักมื้อลุงไขว่าสิพาไปหาหน่อไม้อยู่ ไปเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม พุ้นบ่าวอ้อยหั้นก็ออกมา บ่ได้ไป จักสิไปหาอยู่ไส มันออกบ่หลายพี่น้อง เห็ดก็คันสิไปหาเห็ดเนาะ มันออกเป็นบางพื้นที่เนาะ ส่วนใหญ่มันออกแถวเขตห้วย ก็เลยบ่ได้ไป ช่วงที่เห็ดละโงกออกน่ะก็พอได้แกงอยู่ ไปหาซุมื้อก็ได้อยู่ เดี๋ยวมันเซาออกแล้ว มันออกมาหลายอาทิตย์ เขาสวอนไปหาเห็ดบ่ เขาแม่น้องเหมยไปหาเห็ดยังบ่ทันได้มาอยู่ จักได้บ่ได้ แต่ว่าแถวนี้มันเป็นดินเหนียว บ่แข็งเด้ ตะกร้าเพิ่นก็เหลืออยู่นั่นแหละ ไฮ่หนึ่ง เขาเจ้าสิมาเอา เขาเจ้ายังบ่ทันได้ดำนา เขายังบ่ทันพอกล้า ก็สงสัยเป็นรอบแลงพุ้นแหละ เพราะว่ารอเขาเจ้ามาลกกล้าออก แนมลงท่งน่ะคือเขียวเบิดแล้วพี่น้อง เขียวเต็มท่งอยู่ ณ ตอนนี้ นี่แหละ ยังเหลือไฮ่นี่ ยังเหลือไฮ่เดียว ไฮ่นั่น สองไฮ่ก็คากล้า กล้าเพิ่นเหลือ เพราะว่าเพิ่นตกเพิ่มเนาะ เพิ่นตกเพิ่มอีกสองตา ตกเผื่อไว้ มื้อนี้เขาไปหาเห็ดกันเบิดพี่น้อง ก็เลยบ่มีผู้มาซอยดำ อีกอย่างก็เหลือนาอยู่ เหลือไฮ่สองไฮ่ ปีนี้เจ๊แหล่เฮ็ดนาหลายเนาะ ลำพังกินก็เหลืออยู่ซุปีหั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮามีโอกาสเฮาก็เฮ็ดไป ได้ข้าวหลายเฮาก็ขาย พอได้ใช้
ขึ้นลง
ตะกร้าเพิ่นน่ะแม่นเบิดเด้ แถวนี้ลงมานี่ แม่นเบิด บ่าวหมีก็ดำนาแล้วตั้งแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ ว่าสิฉลองดำนาแล้วก็รอลูกน้อง ลูกน้องยังดำนาบ่แล้ว ว่าอยากเลี้ยงทีมงานดำนา ถ่าลูกน้องอยู่ มื้อใดมีเวลาก็มาซอย มื้อใดบ่มีเวลาก็บ่ได้มาซอย ที่ผ่านมาก็หาแต่เห็ดพี่น้อง หังก็สิมาซอยมื้อสองมื้อนี่ล่ะ ชีวิตชาวนาเนาะ มันคืออาชีพของเฮา เพราะฉะนั้นก็สิปฏิเสธบ่ได้ ถึงฤดูทำนาก็ต้องทำ มูลมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า ก็คือที่นานี่แหละ ที่นาก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง มูลมรดก แต่ว่านาเจ๊แหล่บ่ได้น้อยๆ เด้ จากนี้ไปปู๊นฮอดพุ้นเนาะ นางก็เฮ็ดเพิ่มอีกติดกันนี่ล่ะ คนที่เฮ็ดนาหลาย ก็แสดงว่าคนที่แบบขยัน ตั้งใจ อดทน บ่มีความอดทน บ่มีความขยันเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องนานี่เนาะ โดยเฉพาะอันคนที่นาหลายๆ อ่ะ อันนี้คือเพิ่นบ่ได้จ้างเลยเด้ แต่ว่าญาติพี่น้องแล้วก็อาศัยมาซอยกัน บ้านบ่าวหมีเป็นแนวนั้นเนาะ ผู้ใดแล้วแล้วก็ซอยกัน ลูกน้องก็เมื่อยล้า ดำมาหลายอาทิตย์ เริ่มจะหมดแรงแล้ว พรชัยน่ะจ่มว่าเจ็บหลังปวดแอว แต่พอขึ้นจากดำนาพัดเข้าป่าไปหายิงนกพุ้นน่ะ กลางคืนก็สิได้อยู่ กินข้าวแล้วไปหาเยี่ยงนก เขามักชีวิตแบบนี้พี่น้อง มักอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติ คันชวนไปหากินหาเห็ดหาหยังน่ะ บ่ได้ชวนยาก หาปูหาปลา
ยายมาแล้ว
นิสัย
เถียงอะ
ได้หลายบ่
ได้อยู่เพิ่นว่า
แม่น้องเหมยมาแต่หาเห็ดปวก คันมันออกหลายมื้ออื่นจักสิไป คันไปไกลแล้วย่างจนขาลาก ดำนาพี่น้อง หาเห็ดน่ะ คันได้น่ะบ่เมื่อยดอก ไปเบิดมื้อก็ได้ คันไปแล้วบ่ได้แล้วเมื่อย บ่อยากไป สิมอนฟ้าวได๋ แล้วมื้อนี้มื้ออื่นฉลอง อยากกินหยัง พรชัยรู้สึกว่ามันผอมลงกว่าเก่า บ่แม่นอันกินแต่ตำบักหุ่งบ่ หือ อุ้ย ลมเย็นเย็นพี่น้องจนหนาว ขนาดฝนบ่ได้ตกเด้นี่ ลมแฮง จุ่มใส่ จุ่มใส่โลด กล้าเหลือนี่นะ อย่าใส่น้อยหลาย ใส่ต้นสองต้น เพราะว่ากล้าก็เหลือเป็นตาพุ้นเด้ ประหยัดกล้า ยันกล้าบ่พอนาบ่ กล้าเหลือหลายอะ ง่ายๆ พี่น้อง ทั้งพ่อทั้งลูก เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ กางเกงแขนยาวบ่ใส่ หมวกบ่ใส่ สบายสบายดีแต่บ่แดดเนาะ ขนาดยายลีไปรับจ้างดำนาก็บ่ไหว ไปสองมื้อบ่ไปซ้ำ เมื่อยล้า กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละสตางค์บ่แม่นง่ายเด้ ไปรับจ้างกับเนาะ คันเขาบ่พาขึ้นก็บ่ได้ขึ้น แฮงก็เมื่อยกว่าดำนาเจ้าของ ดำนาเจ้าของนี่เมื่อยแล้วก็ขึ้น เมื่อยแล้วก็นั่งพัก อันนั้นเขาพาเหมาว่าซั่น
ทางนี้น้ำบกไว้ได้เขาอีมอม
อีบ้านบ่าวหมีเขาจ้างวันละ 200 บาทพี่น้อง ดำนา ลกกาคู่ละ 5 บาท ก็ถือว่าแพงกันเด้เนาะ สิไปเฮ็ดงานอย่างอื่นก็บ่ได้ดีเท่านี้ แล้วไฮ่นี้แล้วก็เหลือไฮ่น้อยนี่ล่ะ เนี่ย ข้าวนางก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง แม่นเบิดแถวนี้ลงไป ตอนนี้ข้าวเขียวเต็มท่ง แล้วแล้ว ญาติพี่น้องเบิดสุขุสุคนดำนาแล้วเบิดแล้ว หลังจากที่เหนื่อยล้ามาหลายอาทิตย์เนาะ อันนี้คือข้าวเจ๊แหล่เด้พี่น้องนี่ แถวนี้เนาะ ลงไปพุ้น เขียวเบิดแล้ว แตกกกแตกกอ เขตนี่แหละ นานางไปพุ้น แต่ว่าฝั่งนี้มานี่นาของยายลี สีเขียวเต็มทุ่งนา พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ติดตาม ครอบครัวและก็ทีมงานบ่าวหมี ที่มาถึงทุกวันนี้ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี